สวัสดีค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าตั้งแต่เข้าร่วมแคมเปญกับครูสิตา รีวิวเป็นรับเน้นๆหนึ่งล้านบาท ผ่านมาได้ สอง เดือน ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรากินเราใช้อยู่ทุกวันเห็นผลมากเลยทำให้สุขภาพร่างกายของเราดูดีขึ้น แล้วก็ผิวสวยขึ้น ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ SM กาแฟ เราดื่มกาแฟอยู่แล้วเป็นประจำทุกวัน เราจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามาเลือกดื่มกาแฟที่เขามีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา เราเป็นคนหนึ่งที่เลือกดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพร่างกายของเรา ผลลัพธ์ออกมาผ่านไปได้ สอง เดือนก็คือทำให้เราสุขภาพดี หุ่นของเรา firm ขึ้นกระชับมากขึ้น ผิวพรรณของเราสวยขึ้น ซึ่ง SM กาแฟเขามีส่วนประกอบที่สำคัญมากมายเลยนะคะ เขาใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลือง แล้วก็น้ำตาลเขาก็ใช้ซูคราโรสแทนน้ำตาล ซึ่งดีต่อสุขภาพของเราอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวอ้วน ไม่ต้องกลัวการสะสมไขมัน และไม่ต้องกลัวโรคเบาหวานตามมา และเขายังมีส่วนประกอบที่สำคัญอีกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นโสม ถั่งเช่า โกจิเบอรี่ เห็ดหลินจือ อุ้ยยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่สำคัญต่อร่างกายของเราทั้งนั้นเลย ลองไปอ่านดูนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะมีหุ่นสวย หุ่น firm หุ่นกระชับนะคะ ผิวพรรณที่ดีแนะนำเลยค่ะ SM กาแฟแค่วันละซองเองค่ะ หลังอาหารเช้า